บัดนี้ ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐาน และนมัสการพระรัตนตรัยแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะได้พูดเรื่องพระนิพพาน เราก็จะขอถือตัวอย่าง ท่านหญิงวิภาวดีรังสิต เพราะว่าท่านหญิงวิภาวดีรังสิตนี่ ก่อนที่จะมรณภาพสิ้นชีพตักใส ท่านปรารภพระนิพพานเป็นปกติ แล้วก็พูดอยู่เสมอว่าทรัพย์สินต่างๆในวังวิทยุไม่มีความหมาย ร่างกายไม่มีความหมาย มีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือพระนิพพาน นี่เป็นบุคคลตัวอย่าง ถ้าเราจะยกเอาเรื่องราวของพระอรหันต์ทั้งหลาย มาพูดกันแล้วก็จะยืนยันว่านั่นเป็นสมัยของพระพุทธเจ้าบ้าง เป็นสมัยในตอนต้นของพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วไกลๆบ้าง ยังถือว่าคนที่มีนิสัยเป็นปัจจัยถึงพระนิพพานมีง่าย นี่เราก็มาพูดกันในปัจจุบัน ว่าเรื่องของพระนิพพานนี่ยังไม่สลายตัว ยังมีอยู่สาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูที่เป็นพระ ที่เป็นพระอรหันต์ก็ยังมีอยู่ตอนนี้เราก็มองกันไม่เห็น นี่ท่านทั้งหลายส่วนใหญ่เป็นฆราวาสก็จะคิดว่าฆราวาสไม่สามารถจะมีอารมณ์เต็มในพระนิพพานได้ มีคนที่ก็มีอารมณ์เต็มในพระนิพพานก็ต้องดูตัวอย่าง ว่าอารมณ์จิตเขาทำยังไงเขาจริยาของเขาทำยังไง สำหรับหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตเท่าที่ทราบมาในระยะต้น ท่านเป็นนักบำเพ็ญกุศลเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ โดยสละทุนทรัพย์ส่วนตนที่พึงหามาได้โดยชอบธรรม เข้าไปสงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนทั้งหลายทั้งชาวป่าชาวเขาเป็นต้น หาวิธีการในผู้นั้นมีอาชีพในการที่เรียกว่าอุตสาหกรรมในครอบครัว เป็นการสานตะกระบุงตะกร้าหรือว่าพัดอะไรก็ตามทาสารเสือเท่าที่มีที่ที่จะพึงทำกันได้ ในเขตนั้นๆและท่านก็รับซื้อในราคาปกติ แล้วมาขายให้ในกรุงเทพถ้าบังเอิญขายได้ราคามากไปกว่านั้น ก็ผลที่ยังไม่ได้จ่ายไปจ่ายให้อีก นอกจากนั้นแค่ผลนั้นนำมาขายคือจัดงานขึ้นในวังวิทยุ ให้ผู้อุตสาหกรรมในครอบครัวนำของมาขายในวังของท่านเปิดให้ประชาชนเข้าซื้อ เรียกว่าเขาขายได้เท่าไหร่ เขาก็นำไปหมด การจ่ายภายในเป็นเรื่องของท่าน นี่เราจะมองเห็นว่าคนที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานในเบื้องต้น ก็ต้องเป็นคนที่เต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่ คือการจะทำอย่างนี้ได้ก็เพราะอาศัยมีจิตเมตตาเป็นสำคัญ เมตตาหมายถึงว่ามีความรัก รักคนอื่น โดยมีความคิดว่าคนอื่นมีความปรารถนาเท่าตัวเราเอง เราถ้าไม่มีทรัพย์ เราก็มีความลำบาก ถ้าไม่มีใครช่วยเหลือเกื้อกูลเราก็มีความทุกข์ นี่ท่านมีความรู้สึกอย่างนี้จึงช่วยเหลือเกื้อกูลมีความรักในบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาให้มีความสุข แต่เห็นใครได้ดีก็แทนที่อิจฉาริษยาก็มีความปลื้มปิติ และยิ่งไปกว่านั้นท่านก็ยังสร้างโรงเรียน แล้วก็จ้างครูสอนด้วยทุนของพระองค์เอง นี่เป็นจริยาเบื้องต้น ที่ท่านทำมาเท่าที่ทราบก็เช่นใช้เวลาสิบปีเศษ อย่างนี้เขาเรียกว่าพรหมวิหารเป็นอัปปมัญญา คำว่าอัปปมัญญาก็หมายความว่าไม่มีขอบเขตหาประมาณไม่ได้ นี่ถ้าเรามุ่งหมายเพื่อการก้าวจะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน ก็ดูตัวอย่าง ท่านหญิงวิภารังสิตเป็นต้น เพราะอาศัยมีน้ำใจเข้มแข็ง สามารถทำลายมัจฉริยะคือความตระหนี่ ทำลายโลภะความโลภ ให้หมดไปจากใจ อย่างนี้เขาเรียกว่าตัดความโลภได้แน่นอน คือว่าทรัพย์สินที่สละไปเป็นน้ำพักน้ำแรงของพระองค์ที่หามาได้โดยชอบธรรม สำหรับทุนทรัพย์ของท่านเจ้าชายปิยะ ท่านชายปิยะซึ่งเป็นพระสวามี จะมอบให้หรือไม่มอบให้ไม่สนใจเมื่อให้มาท่านก็นำไปทำบุญหมด การทำบุญทำกุศลไม่มีขอบเขต ไม่มียับยั้งเป็นผู้มีจิตศรัทธาจริงๆ นี่เป็นตัวอย่างสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่เราจะมีอารมณ์ก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน คือว่าจะมีอารมณ์ยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ สำหรับท่านหญิงวิภารังวิภาวดีรังสิตท่านจะเป็นอรหันต์หรือไม่ไม่สำคัญ จำไว้แต่เพียงว่าก่อนที่จะมรณภาพท่านปรารภพระนิพพานเป็นปกติ ในเวลาที่ถูกกระสุนปืนมีความเจ็บสาหัสถูกกระบังลมและถูกปอด เมื่ออาการความเจ็บคลายขณะที่เจ็บหนักก็ไม่เคยครวญคราง มีจิตสงบนิ่งระงับทุกขเวทนาได้อย่างดี เหมือนกับคนที่ไม่มีความเจ็บเลยแค่การกระดิ้นกระวนกระวายนิดหน่อยก็ไม่มี พออาการความเจ็บคลายตัวก็เปล่งวาจาว่าขอไปพระนิพพาน โลกนี้เป็นทุกข์ไม่มีความปรารถนาจะพึงอยู่ ไม่เคยเปล่งวาจาเป็นส่วนอื่นออกมานี่เรียกว่าอารมณ์เต็มพระนิพพาน นี่ต่อมาในระยะหลังถอยหลังนี้ไปประมาณแปดเดือน ท่านมาขอเจริญพระกรรมฐานด้วย คำแนะนำสั่งสอนใดๆไม่ได้เพียงแนะนำไปเพียงน้อยๆก็สอนกันอย่างพวกเราสอนนี่แหละก็มานั่งรวมๆกัน ท่านก็รับฟังไปบ้างนำหนังสือไปอ่านบ้างตำรับตำราก็เป็นตำรับตำราที่พวกเราอ่านกันไม่ได้อ่านตำราที่อื่น อ่านแล้วก็จำจำแล้วก็ปฏิบัติตาม เป็นอันว่าภายหลังจากฝึกมาแล้วเพียงแค่อาทิตย์เดียว ก็สามารถจะทรงสมาธิได้ตามอัธยาศัย คือหมายความว่าเริ่มตั้งต้นจะเข้าสมาธิสมาธิก็ตั้งตัว และจะออกเวลาใดออกตามนั้นพอดี ท่านพยายามทำทั้งตอนหัวค่ำและเช้ามืดและจิตปรารภพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่เราจะเห็นว่าคนผู้มีศักดิ์ศรีสูงมีทรัพย์สินมาก แทนที่จะมัวเมาในศักดิ์ศรีแทนที่จะมัวเมาในทรัพย์สินแต่ก็ท่านก็มีอารมณ์ตัดทั้งหมด อันนี้ก็ควรจะเป็นตัวอย่างของพวกเรา พยายามทำความดีให้มันทรงตัว เรื่องของความชั่วเห็นว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี มีอารมณ์อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันควรจะวางทิ้งไปเสีย คือว่าถ้าเรายังมีจิตอยู่อย่างนั้นเราจะอยู่ในวัดนี้หรือเราจะปฏิบัติพระกรรมฐานสักกี่แสนปีก็ตาม ตายแล้วมันก็ลงนรกไม่มีประโยชน์ ด้วยการฝึกจะฝึกยังไงก็ตามถ้าจิตมันเลวแล้วก็มันจะดีไม่ได้ นี่ก็พยายามรักษาอารมณ์จิตให้มันดี ทำยังไงเมตตาความรักเห็นคนอื่น เราก็คิดว่าเขามีความต้องการเช่นเรา เราไม่ต้องการความชั่วเราไม่ต้องการการเบียดเบียนโดยกายวาจาและจิตฉันใด คนอื่นเขาก็มีความรู้สึกเหมือนเรา เราต้องการความสงเคราะห์เกื้อกูลฉันใด คนอื่นเขาก็ต้องการเหมือนเรา เราต้องการความไม่อิจฉาริษยาจากบุคคลอื่นเห็นอย่าต้องการให้บุคคลอื่นสนับสนุนเราฉันใด คนอื่นเขาก็มีความรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน สิ่งใดที่มันเกินวิสัยเป็นปกติธรรมดาของชาวโลกที่จะต้องพึงประสบที่เกิดมาในโลกเรามีจิตวางเฉยไม่ดิ้นรน นี่อาการอย่างนี้ให้มันมีอยู่ในจิตของพวกเรา อย่าทำจิตไปคบค้าสมาคมกับส่วนที่เป็นอบายภูมิ คือกายเสีย วาจาเสียจิตเสียอย่างนี้จะให้มี นี่ถ้าเราป้องกันอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ได้มีจาคะเป็นปกติไม่เมาไม่มัวเมาในทรัพย์สินไม่มัวเมาในชีวิต จิตไม่ติดอยู่ในเหตุต่างๆอันเป็นวิสัยของโลก เห็นว่าโลกเป็นไปตามความทุกข์มันเป็นความทุกข์เป็นปกติ ถ้าจิตเรายังมีความผูกพันในโลกจึงเกินไป ห่วงตัวเองห่วงญาติห่วงมิตร ห่วงบุคคลที่เนื่องถึงกันห่วงทรัพย์สิน อย่างนี้ทำยังไงยังไงมันก็ไปนิพพานไม่ได้จิตไม่รู้จักตัด อารมณ์จะเข้าถึงนิพพานได้ก็ดูตัวอย่างท่านหญิงวิภาวดีท่านตัดได้หมด ทรัพย์สินที่มีอยู่จากบิดามารดาให้มาเป็นตระกูล จากบิดามารดาให้มาเป็นตระกูลของเจ้ามีทรัพย์สินมาก นี่ในฐานะที่เป็นเจ้ามีศักดิ์ศรีสูง เป็นบุคคลผู้สนิทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ เป็นว่าการวางตัวของท่าน เข้าไปในกลุ่มไหนท่านนั่งเสมอเขา ไม่เคยคิดว่าคนอื่นเป็นอะไร ถ้าเราจะดูกันตามจริยาแล้วท่านนั่งรวมกลุ่มกับคนเราจะไม่รู้สึกว่าท่านเป็นเจ้าเป็นนายเป็นคนใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จะเดินไปทางไหนเจอคนก็ก้มหลังอยู่ตลอดเวลาไม่มีสันดานหยาบ ไม่มีสันดานการถือตัวถือตน นี่เป็นจริยาเบื้องต้นแต่ว่าการทำแค่นี้ยังไม่ถึงพระนิพพาน อย่างดีที่สุดก็ไปสวรรค์หรือพรหม นี่ต่อมาในตอนท้ายเมื่อท่านเจริญวิปัสสนาญาณ ทำสมาธิมั่นคงมีจิตตั้งตรงโดยเฉพาะวิปัสสนาญาณ ปรารภขันธ์ห้าเป็นสำคัญ ถ้าวันไหนถ้าเทศหรือว่าสอนที่ไปกรุงเทพสอนเรื่องพระนิพพานท่านไม่ได้มารู้สึกว่าท่านจะมีความเสียดายมาก นี่เป็นอันว่าจิตใจของท่านปรารภพระนิพพานเป็นอารมณ์ คนที่ปรามีจิตปรารภพระนิพพานเป็นอารมณ์นะเขานึกอยู่เสมอ นึกไว้เสมอว่าเราต้องการพระนิพพาน การทำจิตกิจการงานทุกอย่างเราไม่ประสงค์เป็นอย่างอื่น เราต้องการพระนิพพานอย่างเดียว นี่ก็ดูสายพระนิพพานที่เราจะเขาจะพระนิพพานกันได้เข้าไปกันยังไง ไม่ใช่มานั่งภาวนาว่านิพพานังนิพพานังนิพพานัง แต่ว่ากายเสียปากเสียใจเสีย ในกายเสียปากเสียใจเสียนี่มันไม่ใช่นิพพานนะมันลงนรก อันนี้มากายดีปากดีใจดีแต่มันดีแค่ไหน ดีแค่พระนิพพานและดีแค่กามาวจรสวรรค์ ถ้าใจดีกายวาจาใจดีขั้นศีลปกติ สามารถระงับนิวรณ์ห้าประการได้ ทรงพรหมพรหมวิหารสี่เป็นปกติ รู้จักว่าตัวจะตายเป็นอารมณ์ จิตเคารพนับถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์แน่นอน อย่างนี้เป็นวิสัยของสวรรค์เท่านั้น ยังไม่ใช่ดีเท่าพระนิพพาน นี่การจะดีเท่าพระนิพพานเขาทำกันยังไง เมื่อใจเราต้องการพระนิพพานมันก็ทำทางทางทางเข้าถึงพระนิพพานด้วย แต่โดยวิธีโดยย่อๆก็คือหนึ่ง เราจะทำลายความโลภให้สิ้นไป โดยการมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีการให้ทานเป็นการทำลายความโลภ โลภะความโลภการให้ทานยังถือว่าเป็นปัจจัยของสวรรค์ อันนี้การให้ทานตัวนี้ที่มีกำลังสูงขึ้นเขาเรียกว่าจาคะ สละอารมณ์ทั้งหมดที่เป็นปัจจัยเป็นวิสัยของเราหรือเป็นสมบัติของเรา นั่นก็คิดว่าทรัพย์สินต่างๆมีประโยชน์น้อยสำหรับชีวิต ในขณะที่ทรงชีวิตอยู่เราจะรักษามันไว้ และก็ในการเดียวกันเราจะหาทางสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์สัตว์ให้มีความสุข แบ่งปันทรัพย์สินตามสมควรไม่เบียดเบียนตัวเกินไป สงเคราะห์ในบุคคลผู้รู้จักในการรับการสงเคราะห์ไม่ใช่ว่าสงเคราะห์ส่งเดช คนที่ไม่รู้จักประมาณในการในทรัพย์สินไม่ควรสงเคราะห์ ไม่รู้จักประมาณในการที่จะเลี้ยงตัวเองและจะรับอย่างเดียวรับแล้วก็กินหมดหมดแล้วก็ขอ ขอไปใหม่แล้วก็กินหมดไม่สามารถมีโอกาสที่ไม่ตั้งคิดที่จะตั้งตัวเองได้จะเลี้ยงตัวเองได้บุคคลนี้ไม่ควรสงเคราะห์ ถ้าจะให้ก็ให้เล็กๆน้อยๆให้เพียงจะให้ก็เฉพาะบุคคลที่รู้จักรักษาประโยชน์ของทรัพย์สิน ให้แล้วรู้สึกไปสร้างตัวเองช่วยตัวเองให้มีความสุข อย่างนี้ควรสงเคราะห์ใหญ่ เมื่อให้ไปแล้วในการสงเคราะห์ประเภทนี้ให้แล้วก็ตัดใจ ไม่ต้องการผลตอบแทนจากการขอบใจบุญคุณของบุคคลผู้นั้น เขาจะรู้สึกบุญคุณหรือไม่รู้สึกบุญคุณก็ช่างไม่มีการผูกพัน และการให้แบบนี้จัดว่าเป็นจาคะเป็นการสละและก็จาคะตัวเดียวเท่านี้แหละสามารถไปนิพพานได้ เมื่อการที่จะให้เราให้ด้วยอะไรเราให้ด้วยเมตตาความรัก ถ้าเขาเลวเราก็ไม่ให้ เราเกลียดเขาเราก็ให้ไม่ได้ถ้าเราจะให้ได้เพราะเรารัก เมื่อเราเกิดมีความรักมันก็มีความสงสารขึ้นมา มีการที่ให้ได้จริงๆด้วยความสงสาร ให้แล้วตัดใจไม่มีการผูกพันหวังใจก็มีความสุขนี่เป็นการเสียสละตอนต้นเป็นการตัดเบื้องต้น ในด้านด้านของทรัพย์สิน ตอนนี้มาในด้านของบุคคล จาคะเราก็ต้องละได้ ไม่ใช่จะมานั่งห่วงนั่งใยกันจนเกินพอดีคนทุกคนต้องสามารถในการเลี้ยงตัวได้ ถ้าเขาไม่สามารถจะเลี้ยงตัวเขาได้จริงๆก็ปล่อยเขาตายไป เราจะสงเคราะห์ในสิ่งที่เราจะพึงควรสงเคราะห์เท่านั้นไม่ใช่จะมานั่งเกาะกันเกินไป เรามีความรู้สึกเมตตาสงสารจริงแต่ว่าเราจะควรสงเคราะห์ในสิ่งที่ควรสิ่งใดที่เขาควรสามารถจะพึงทำได้ให้เขาทำบ้าง ไม่ใช่จะไปโอบไปอุ้มกันจนเกินไปนี่อารมณ์ใจจาคะตรงนี้เราก็เข้ามาตัด ตัดอารมณ์ความรักในชีวิตของเรา พิจารณาหาความเป็นจริงว่าไอ้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น เรามีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด เมื่อสภาวะของชีวิตมันเป็นเช่นนี้ไอ้ทรัพย์สินต่างๆของเรามันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าร่างกายมันพังที่อย่างเดียว และใครคนตายแบกทรัพย์สินไปได้ไหมมันก็แบกไปไม่ได้ที่จาคะแปลว่าสละ หรือแปลว่าละแล้วก็ละความผูกพันในร่างกายของเราเสีย และไม่ละแต่เพียงร่างกายในผูกพันในร่างกายอย่างเดียว ละมันทั้งหมดละในความเป็นมนุษย์ละในความเป็นเทวดาละในความเป็นพรหม จิตของเราไม่ยึดถือสภาวะมนุษย์สภาวะเทวดาสภาวะของความเป็นพรหม รู้สึกมีความเข้าใจอยู่เสมอว่าโลกทั้งสามนี้ไม่เป็นแดนพ้นจากความทุกข์ ความสุขมันมีอยู่จุดเดียวคือเข้าถึงพระนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเป็นเอกันตบรมสุข นี่เราก็มาละคือจาคะตัวเดียวสามารถปณิพพานได้ มันตัวใหญ่นะจาคะตัวนี้ ก็มาละละทำยังไงมันถึงจะตัดออกก็มานั่งพิจารณาที่ร่างกาย ว่าเราเกิดมาตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ หาสุขมันไม่พบมันมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว และเราล่ะชีวิตของเราจะทรงอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัยไหม ที่เรานั่งมัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุข มัวเมาในทรัพย์สินต่างๆมัวเมาในชีวิตของเรามัวเมาในวงญาติในเพื่อนมิตรสหาย มันไม่มีใครจะอยู่ต่างคนก็ต่างตายด้วยกันหมด เมื่อต่างคนต่างตายแล้วมีอะไรคนจะยึดถือก็ไว้มันไม่มี เมื่อมันไม่มีเช่นนี้เราก็ควรหาทางอันดับแรก ทรงศีลให้บริสุทธิ์ ประการที่สองทรงสมาธิให้ทรงตัวมีความตั้งมั่นในอารมณ์ที่เป็นกุศล ประการที่สามใช้ปัญญาของตนพิจารณาเห็นว่า อนิจจังโลกนี้ทั้งโลกหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังโลกนี้ทั้งหมดมีแต่ความทุกข์ อนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวไปหมด ถ้าเราจะพึงยึดถือโลกนี้แล้วก็มาเกิดอีกมันก็ไม่พ้นจากความทุกข์ เราควรจะก้าวเข้าไปหาความสุขคือพระนิพพาน ความสุขในด้านของพระนิพพานก็คือตัดความโง่ให้สิ้นไป ความผูกพันในทรัพย์สิน ความผูกพันในบุคคล ความผูกพันในร่างกาย ความผูกพันในชีวิต อารมณ์ที่ติดอยู่ในโลกีวิสัย ที่เป็นปัจจัยของโลก อารมณ์ที่ติดอยู่ในความในความต้องการเกิดเป็นมนุษย์ อารมณ์ที่ติดอยู่ในความเป็นเทวดาอารมณ์ที่ติดอยู่ในความเป็นพรหมละมาเสียหมด ตัดความโลภตัดความรักตัดความโกรธตัดความหลง ในเมื่อตัดอย่างนี้ได้ทุกรายการนี้เราศึกษากันมาแล้วในด้านวิปัสสนาญาณดูมันว่าทุกวันเราศึกษากัน พยายามตัดใจให้สิ้นไปอารมณ์ตั้งใจในพระนิพพานอย่างเดียว เราก็คิดอยู่เสมอว่าความโลภไม่มีสำหรับเราจะตัดความโลภ อารมณ์ของความรักในเพื่อนมิตรสหายบุคคลที่เนื่องถึงเรา และตัวเราเองไม่มีที่รักผูกพันกันจนเกินพอดี เราจะมีความรักด้วยอำนาจความเมตตาปรารถนาในความหวังดีเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างทำตามหน้าที่ตายแล้วก็เลิกกัน และบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะพูดก็หมดแล้วเสียงวันนี้มันก็ไม่มี ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา